โอ้ย มีช็อตเด็ดนะ นั่นวะ ช็อตเด็ดเมื่อวานนั่นน่ะ เอ้ย บ่ได้อยู่ ไปติดตั้งงาน ผู้ใดขับ เถ้าแก่นะ เอ้ย เถ้าแก่ขับบ่ผ่านแล้วนี่ เถ้าแก่
เปลี่ยนคลัตช์ใหม่เลย
เปลี่ยนบ่ด้นเลย มันยัน มันบ่ยันดอกครับ แต่ว่าคันบ่มักคลัตช์สูง
นี่ตัวนี้มันเสียนี่ มาพี่สิบอก ของผมเด้ คันของบักแซกเด้ มันเคยเป็น โอ้ นี่ตัวนี้ นี่
อ๋อ
ตัวละ 1,000 กว่าบาท ตัวละ 1,100
ผลงานของท่านหรือของใครครับ
ของลูกน้องที่
ทำไมขับเองคุณไม่เป็นอะไรเลย
ทำไม FC ไม่ถ่ายเอาคันขาวมั่ง ว่าคันขาวไม่ถ่ายครับ จดลิขสิทธิ์ คันขาวจดลิขสิทธิ์
บ่ โอ้
ก็จดลิขสิทธิ์นะ บ่แม่นหยังหรอกครับ หลักอายคน
เฟืองแตกนะ อ๋อ ดอกจอก
ขับรถมา หมดหมื่นกว่าบาทที่นั่น แค่ย่อมๆ เลย 20,000 20,000 กว่า 24,000
ของเจ้าดอกจอก ของข่อยเอนั่น
มันเป็นดอกจอกแล้วเทิงใบสีพร้อม
บ่
ดอกจอกจริงๆ มันก็พอเปลี่ยนดีหน่อย ที่ว่ามันก็ใส่มันก็ได้อยู่ ของยามมันเริ่มจะถอดเปลี่ยน เออ เอารถไถมาทางนี้
ครับ ค้ำยันไว้ เฟืองท้ายแตกครับ <laughs> รถแรงของเถ้าแก่รวด เมื่อวานไม่ได้ขับ ให้ลูกน้องขับ
พี่คือบ่ซื้อมาใส่คันเบอร์ 2 นะ
เบอร์ 2 กลับไปเปลี่ยนเด้หมูกับอันนี้มันเอา 6,500 มันบอกกันแล้ว
บ่ ถอดเปลี่ยนเลย
ถอดออกไปอยู่ ให้กันแล่นก่อนยังกันสิเอาไป
เซ็นไว้ก่อนได้ไหม ตอนนี้มันสองครั้งแล้ว
มันก็ให้กัน ถ้าแม่นถ้าแม่นคนอื่นนี่
ให้เครดิต
มันสิตกประมาณ 16,000 เลย เพราะว่าถ้าเปลี่ยนลูกปืนใหม่หมดมันก็ มันแถมกัน มันรีต้นกัน มันเห็นแล้วมันดูเนาะ เงินปีหนึ่งมันได้เป็นกระตา
หมดเท่านั้นนะ ลูกพี่คือบ่ถามเครื่องให้แน่ มีเครื่องบ่ พก
บ่มี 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 บ่มีเนี่ย บ่มี แต่มันต้องถามมันจังสิฮู้
ตีนะ มันต้องมีเงินพอมันเนาะ
แม่น ของอยู่ศรีเกษแม่น
แม่น เส้นโค้งศรีเกษเนาะพอมัน มาโจ
มาอย่างก่อน
บ่ได้
มาอยู่ บักจอนมันมาบ่
สิมาอยู่ติ ไผสิไปฮู้นำ บ่ได้ถามมัน
มันมาบ่ บอกมันน่ะ มาขับรถมาปีแห้งก็บ่ได้เลย เขาปีตันหอย มีคันยกกัน พวกมีรถนี่มันขับบ่ผ่านดอก เพราะว่ารถเจ้าของเองมันยังเฮ็ดบ่ได้ มันขับของคนอื่นนี่มันเมียนเอา เมียนเอาแบบตาหนุ่ม กันเช่าเอา ก็เห็นมันแล่นมื้อนั้นอยู่เขาไปตกบ้านน้องกระทุ่ม มันเลี้ยวไปแต่โน่นบ้าน อ้าว บักห่านี่แล่นรถเกียร์ 2 เกียร์ 3 แล้ว แล่นกลางอันน่ะ ฮึ ตัว ปบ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 
รถเบาให้แน่เนาะพี่เนาะ
รถหนักนี่เต็มกองผู้รู้
ไล่ออกแล้ว
มาวนสามเทื่อสี่เทื่อก็บ่เอา
เรื่องปัญหาเฮานี่ครับ
แต่รถเจ้าของ ตัวนี้มันจะเป็นลมบ้าหมูอีก ปวดหัว
คนขับรถถนอมบัด คนขับรถถนอมบัดให้ไล่คนไปขับรถไถมันสิแม่นแนวสิ
แม่นบ่ได้ คนขับรถไถมันบ่ผ่านนี่เป็นลมเป็นแรง มาฮอดไส
เออ คนฝีมือเด้ขับรถไถนี่แม่นี่
ครับฝีมือ
เออ ครับฝีมือเด้
ขับรถดำฝีมืออยู่
ฝีมืออยู่หั่น
เป็นบ้าหมู
บ้าหมูสิเป็นเสือเขาพาแล่นลงป่าเขาให้เลย พี่ลงทางพี่ พี่นี่มันจัง
แม่น
เอาลงป่าเขาให้
เออ
เกิดมาจะได้
ขับรถยางหักยางเก่งเลย
เอาเวลาโทรมาหลับ
ขับรถเดาะรถดำครับ ขับดีครับ แค่ได้เลย
เย้ ผ่าน อย. แม่นบ่ บ่ผ่านแต่เถ้าแก่ยังวะ
บ่ค่อยมีการได้เขาเลย
คันสมมุติว่าบ่อันนี้
เชื่อบ่
ถ้ามันบ่มาตัวก็ขับ
เสียบุญมี
ครับ
ของผม 641 เด้ ผมสิเปลี่ยนเครื่องใหม่ เอา 6 BD ใส่
เอา 6 BD
แม่น วางเครื่อง 6 BD เลย
เช็ค เช็ค เช็ครถ เช็คความพร้อม
คนซื้อลวดนี่กำมุบกำมับแห้งว่าซั่น พี่นางเราว่า พี่นางเรามาเอาหม้อเอาถ้วยไปเมื่อ
หมวกไฟทั้งกะหลุดไปแงงอยู่นั่น โอ้ย
อันนั้นกำมุบกำมับกันนี่ยังบ่ทันมีเงินเป็นร้อยล้านคือ
อยากมีร้อยล้าน ขายถุงปลาหลานตี เอ้าพี่ น้ำมันพาวเวอร์คือหัวนี่
หัวอยู่แล้ว ไม่ถ่วงมันหลาย
มันเบิดมัน
โอ้ย บ่ได้ถ่วง ผมก็เห็นว่าก็ตกใจ ปฏิว่าเห็นก็บ่บอกพี่ได้เว้ย ปฏิว่าอีกยากอีกว่า
มันเบิดเดี๋ยวจะได้ที่
เออ สาวไป สาวบ่ไปแล้ว
แข็งดึงๆ ไปปั้นลำใหม่จะได้เอา
เออ ของว่าน่ะมันมีเครื่องว่าหันมัน 175 เนาะ
175
โอ้ บืนบ่อย่างดีเลย
มันบ่ มันบ่ดีบ่ดี มันขึ้นอยู่กับเครื่องถ่ายเลยครับ มันบ่ได้ขึ้นอยู่กับเครื่องเลย
นั่นแหละ เขาอันนี้เฮ็ดมาอย่างโกเลย
หักแต่ว่าตัวนั้นมันเครื่องมันกับเครื่องมันหน่อย แต่ไปแล่นหม่องอื่นมันก็บ่เป็นหยังเลย
เติมแล้ว น้ำมันพาวเวอร์บ่ได้เอามานำ
เติมหยัง
เออ บก
เอาน้ำมันเบรกที่เติมแทน
ได้ล้างหมดเครื่อง ได้ล้างหมดระบบไปเลยเลยนะเปลี่ยนปั๊มเลยว่ะ
เปลี่ยนใหม่เลย
356
โอ้ย เติมไปยังบ่พอสิได้เติมซ้ำ
นี่ตัวนี้ของลูกพี่มันเสียนี่ คันเบอร์ 2 แม่นมันสิดันอยู่ตะเลือด คือของคันของบักแสกตะกี้มันสิดันไป เขาเกียร์บ่มีแลน เหม็นไหม้ขาดทิ่มซื่อ
มันแล่นอยู่หากแต่ว่า
มันแล่นอยู่ แต่ว่ามันเหม็นไหม้ขาด ลูกพี่แล่นก็ยังหมู่บ้านเหม็นเบิด รถเอาเลยโหลดเนาะหมู่บ้าน
มันยันนะ
เออ มันยัน
สูงแล้ว ปล่อยขาดอยู่ว่าจะสุด ปล่อยจะสุดตีนแล้วยังพวกบอกเนาะ
บ่ คันนี้ก็ยันนะนี่
บ่ว่าคันคุณ สี่บอกซื่อๆ
บ่ เบอร์ 2 นั่นนะ
แม่น สี่บอกว่าตัวไหนมันยันซื่อๆ
เอาแต่ว่า
เบอร์ 2 ก็ตั้งให้มันหลวมไว้แล้ว ตั้งให้มันต่ำไว้เนาะ
ตั้งหลวมคือเก่า คันตัวนั้นเสีย
ไอ้โต๊ะ ตัวที่ผมชี้นี่ เออ โต๊ะกระบอกปั๊มมันนี่
นี่ ตัวนี้นี่ มันสิดันอยู่ตะเลิด มันสิดันมาตะเลิด มันบ่ปิดลม
ถอดออกล่างได้
แต่
ฮะ
ถอดออก
ต้องไปซ่อมเขาครับ 1,100 ถามผมนี่ ผมซื้อแปดเทื่อล่ะ
แต่ขับม่วนเด้ นิ่ม พวงมาลัยนี่นิ่ม คันเร่งก็อ่อน
เอ้ย
เบอร์ 2 แอร์ก็เย็น เออ
ผล
ของหมู่เขานี่บ่เย็นสำคัญ
นี่ครับ อีซูซุ 195 ล็อกกี้ รถแรงของเถ้าแก่หรวด ไปแล้วครับ ดอกจอกเพิ่นว่า
ไปถอดแล้ว
ดอกจอกเอาไปถอดแล้วครับ เสร็จกองดองเลย
มันมี
ฮะ
พ่นรถแรงประจำทีมเสียใน
เออ
ไปถ่ายของเพิ่นเนี่ย
บ่ จดลิขสิทธิ์แล้ว
เออ
ละอายคน
โปรโมทรถเนาะ
มันแต่มันแล่นอยู่ มันบ่เป็นหยังเลย
รถมัน
มาบื้นแล้วก็มันมาขึ้นทางสั้นนำ มันเลยไปสู่บ่ได้
มันถือ
รถคันนี้นี่บ่จำเป็นต้องกดคันเร่งหยังมากมายส่ำเด้นี่ ไปได้ของมันเด้นี่
ก็ยังว่าเสียชื่อเสียงเบิดคันหมวก
เออ ปกตินี่
คันคือยังบ่ปี
เออ
คันคือยังคันขาว
บ่ได้แตะคันเร่งหยังมากมายเลยเด้คันนี้
เพราะหันผมวางเครื่อง ผมบ่ได้เครื่อง 165 ได้เครื่อง 6BB กับ 145 ก็รู้แล้วครับ
165 ยังอยู่เชียงกง มัน 168
165
นี่ เถียงกันเรื่องเครื่องเลยเด้อบัดนี้ ผมบ่ฮู้ แต่ว่าใน
คนสอบถาม คนเจาะบำบึงเบิดล่ะ
บ่
แม่น
จักแสน ฮอด 80,000 บ่
แต่เรื่องราคาเนี่ยผมบ่นั่น ผมเบิ่งแต่รหัสเครื่องมัน 165 คัน 6BB คัน 6BB มัน 145 คัน 6BG 6BG 1
คันส่งก็เอายางหัดไว้ครับนี่
ถ่ายปานนั้นนะทุย
คันสีอย่างสวย
ถ่ายหูทอนั่นน่ะ หมุดเข้าไป
เอาแต่ มันคือ
ให้ไฟแช็ก
มันคือคำที่หลายใช่ไหม
โอ้ มี
โอ้ย คำดีๆกว่านี้นะ เฮ้ย เห็นว่า
โอ้ย ที่เห็นที่มันหลุดใส่คนในคลิปนั่นแหม
นี่มันทับคอตัวนี้นี่ มันดำมันลงมาทับใส่ตัวนี้
เออ มันลงมาจังได๋จังเราออกบ่ทัน ข้อยก็แปลกของเราคือกัน
ก็เราคุมเห็ดตัวนี้ นี่ เราคุมเห็ดตัว
ที่ดำซิ่งดินด่วนไปถ่ายนั่น
ดินด่วนมันถ่ายนั่น
เออ
เออ ตัวนี้เฮ็ดบังไว้นี่ คันนี้มันเฮ็ดบังไว้ ตัวนั้นมันบ่บัง
มันไปถืกบ่
มันไปถืกตัวกดลง ตัวนั้นมันลงเร็วเด้
เออ เออ
ลงมาปุ๊บมันออกทันติ
ปกติ
กำลังคาคออยู่จังซี่เนาะ
ปกติดำมันสิลงมาจังหวะหนึ่งมันสิมีเบรกเด้
เบรกมันก็ไม่มาเบรกอยู่ส่ำนี้นี่
เออ แต่ว่ามันจังหวะมันก็สิจังได๋จังมันลงเร็วแท้ที่มันทับน่ะ
โอ้ย บ้าพาไปก็บ่อยู่แล้วคันมันลงล่ะ
ส่วนจังหวะนั่นน่ะเอาไปฟัง
อุ้ย แต่รถดำข่อยมันสายไฮดรอลิกแตกเนาะ มันแตกเนาะ หัวหน้าเอ อุ้ย แล่นออกกับหัวหน้าเอ ต่ำเลยแหม
เจ้า
บ่แม่นเติมน้ำมันไฮดรอลิกเนาะ เติมน้ำมันไฮดรอลิกแล้วมันขาดเนาะ มันขาด ตอนเฮาเปลี่ยนสายแล้วแหม ของข่อย 175 นี่ พวกนี้สู้บ่ได้ดอก ข่อยขึ้นบ่อพระพาชัยสั้นกว่านี้อีก
มันขึ้นได้บ่ได้ มันบ่ได้อยู่นำหมู่นี้ มันอยู่นำเกียร์มัน เฟืองท้ายมันนะวะ
แม่น แต่ว่าคันเร่งนี่กดจนไหม้ฮอดรถพุ้นแหล้ว ควันมันท่วมเลยแหละเนาะ เครื่องก็หลวม เออ แต่เสียดายเฟืองมันได้ เฟืองท้ายมันได้
เฟืองมันเป็น
เออ
เฟือง คันบ่เฟืองได้ก็เกียร์ได้ ขนาดมันเป็นเกียร์เร็วเด้ หัวหน้า ขนาดเพิ่น 641 มันยัง โอ้ แต่แล่นนำทางดำนี่ หมู่นำบ่ทันกับบางพองเด้
ของผมมัน 175 เนาะ บัดนี้มันเครื่องก็หลวม ไอ้ปั๊มก็ปั๊บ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  ปั๊มก็กระพือบาดนี้ ปั๊มก็สะดุดแน่บ่สะดุดแน่หยังวะ แต่ของพ่อใหญ่ลอยตี ล็อกกี้เรานั่น เพลาเสื้อเพลาที่ขาดลอยเลย ล้อนี่ขาดเลยเนาะ เราแล่นเงินได้งานบ่ทันฮอด
ผม
พอ 7-8 พันเงินซ้ำ
ผมไปแล่นกับเสี่ยจอยเนาะ ผมกำลังดำดินขึ้นประมาณสูงท่วมหัว หัวรถนี่แหละ สูงท่วมหัวรถหลายเติบ ข้างหลังมันไปค้ำกับคันแท้เนาะ ตัวนี้ขาดเลย คันของน้ำหมักแสกอยู่เดียวนี่
บ่
เออ
กระแตน
บ่นี่ ตัวนี้ขาดเลย ขาด ขาดปุ๊บดำตกเลย ข่อยกวาดพวงมาลัยแกนเพี้ยเลย นี่ทั้งปุ๊บต่ำเลย โอ้
ข่อยว่าอีหยังก็ได้ให้แต่เช็คปั๊มให้มันได้อะ รถนะ
ลบมาขาตกกระแตนขาห่างขาแห้ง เอ้า
เช็คปั๊มโซล่าให้มันได้เนาะ ปั๊มโซล่าได้บ่สะดุดบ่กระพือนะ
ตัวนี้ไปเช็คใหม่มาแล้วนี่
ลงทุนเช็คปั๊มโซล่านะ
เรื่องของบักแสกเหลืออยู่ คือเปลี่ยนกับมาหน้าเท่านั้นล่ะ ที่มันดังบึบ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 เห็นไหม เสี่ยบุญมี ของคันสีน้ำเงินนะ คันเปลี่ยนกับมาหน้าเลยเรียบร้อย
เอาครับ มีโชคมีลาภก็ต้องมีทุกขลาภครับนี่ เขาเรียกทุกขลาภ มีลาบมีก้อย มีซอยแซ่ข้าวเหนียวพร้อมมานี่ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ